สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขยี้ตารัวๆน้องพายุหรือพ่อน็อตกันแน่ยืนมองแม่ชมเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีแต่ความน่ารักความอบอุ่นออกมาให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับครอบครัวของซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยชมพู่ อารยากับคุณพ่อนักธุรกิจน็อต วิศรุตที่มาพร้อมกับน้องแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุใครที่ติดตามน้องแฝดจะเห็นได้ว่าได้ทำกิจกรรมทุกวันแทบไม่ซ้ำกันเพื่อเสริมพัฒนาการอันดีเลิศล่าสุดแม่ชมได้ขอตัวไปออกกำลังกายฟิตหุ่นอยู่ในห้องฟิตเนสส่วนตัวแต่พบว่าน้องพายุนั้นกำลังยืนมองและทำท่าทางจะทำแบบแม่บ้างอะไรบ้างแต่ท่าทางและใบหน้าของน้องพายุที่ยืนมองนั้นนอกจากจะต้องเอ็นดูจากความน่ารักแล้วดูไปดูมานึกว่าพ่อน็อตยืนแมงมาดูไปดูมานึกว่าพ่อน็อตยืนมองแม่ชมซะอีกซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าพายุหรือเปล่าพายุที่น่ารักหรือเปล่า เหมือนพ่อน็อตกำลังยืนมองแม่ชมเลย และมีคนเข้ามาบอกว่าเหมือนพ่อมาเฝ้าแม่เลย อีกคนเข้ามาบอกว่ามองแม่ตาแป๋วเลยพี่ยุน่ารักมากเลยก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของน้องพายุนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ